สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดป่าอิสระธรรมนะครับ ก็มากับ ยายจันลาน้องตั้งเด่นนะครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ
คลิปนี้ จบไปสักนี้ครับพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพบกันไหมสวัสดีครับ
เอาละครับยายจันลากับน้องตั้งนะครับ ตอนนี้ก็มาไหว้องค์พระศิวลีเนาะ นะครับ แล้วก็พระพุทธนะครับ สาธุเลยนะครับ นี่ครับ
มันเป่ากล่องนี่
แล้วเข้าไหลเซ็ตเข้าใจลูก
ไปซ่องผมนะ
ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนเนาะ
เอ๊
เอ๊ะอันนี้ทำจากศิลาหรือเปล่า
จ้ะ
ใช่ไหมครับ
อะไรคะ
ทำจากศิลาไหม
นี่จะเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆ ทรายหรือเปล่านี่แหละ เพราะว่ามันเป็นหนูก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่านี่มาจากโคราช
โคราชใช่ไหม
ใช่ทรายละเอียด
ทรายละเอียดนะ
ถวายเลย
ครับผม
ครับพี่น้องสวัสดีครับ
อ่ะอันนี้ก็องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ
เด้อพี่น้องเด้อ
ครับสาธุครับ
ถ่าย ไปถ่ายแบบพระจราไปถ่ายท้าวเวสคู่กัน
สาธุนะครับผม
ทีมงานประเด็นนะครับ
ไหนๆมาแล้วถ่ายเลือกตั้งถูก
กระบี่เพิ่นนะ
ครับ
เป็นหัวหน้าทีมงานพี่น้อง
นี่นะครับ ก็ยายจลานะครับน้องตั้งนะครับ ก็มาถ่ายรูปนะครับไว้นะครับ
เปิดแมท เออแมทเออ
ตอนนี้มาตรงมุม
ครับ
พนมมือค่ะพนมมือ
พนมมือไว้นะครับ
ให้
โอเค
ยายจันลาน้องตั้งนะคะ มากราบตรงด้วย
นี่นะครับ ครับผม
เดี๋ยวจะขอไปหาหลวงปู่กันเนาะพี่น้องเนาะ
เอาละ
เดี๋ยวเราก็ไปหา
เดี๋ยวเราจะไปหาหลวงปู่ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะหลวงปู่มารอแล้ว
ครับผมก็เราก็ขออนุญาตถ่ายนะครับผม
ในการถ่ายทำเพราะบางทีแบบไม่ได้ขออนุญาตเนี่ย พอถ่ายเสร็จเนี่ยภาพดำหายไปก็มีนะ อันนี้เราไม่เชื่ออย่าลบหลู่
แมน
ต้องขออนุญาต
ครับผม
ค่ะ ตามไปนะคะ
ขออนุญาตนะครับปู่ครับมาขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตถ่ายเด้อปู่เด้อ
ผมขอแล้วนะ
ขออนุญาตถ่าย
ขอแล้ว
หน่อยนะ
นิ่มค่ะ ขออนุญาต ถ่ายได้ใช่ไหม
ได้ค่ะขออนุญาตบอกหลวงปู่ขออนุญาตถ่ายค่ะ
ครับ
เข้าไปผูกแขนใกล้ๆเลยค่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ ได้
เหยียบแขนไปอีก
หลวงปู่ขออนุญาตถ่าย
เหยียบไปใกล้ๆเลยค่ะ แม่จันลาเหยียบเข้าไปอีกก็ได้ค่ะน้องตั้งเหยียบเข้าไปอีก
มาเจ้า มาเอา ดูแล้วไอ้ ต่อให้เบิ้ลนะ
มาก็จะยัง
มาเอา
เป็นป่า
นั่นแล้ว
พ่อเด่นเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะพ่อเด่น
พ่อเด่นครับพ่อเด่น
นั่นค่ะข้างหลังค่ะหลวงปู่นู่นค่ะนู่นค่ะหลวงปู่
แขกเยอะวันนั้นน่ะ แขกมา
แขกเยอะก็เลย
แล้วเริ่มลดลงอยู่
เดี๋ยวก็หายคอยดู
เป่าให้แน่ค่ะหลวงปู่เป่าให้แน่ค่ะจะได้หายค่ะ
ไม่ได้ทำงานสะดวกไงที่ตัดกล้อง
พิเศษอะไรเนี่ยขนาดแมวหมูตายท่านยังเป่าให้แมวหมูกินขึ้นมาได้
สัมภาษณ์ได้เลยนะคะพี่ พูดคุยได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับตากล้องนะฮะ
ขอบคุณนะคะผู้ช่วย
ครับพ่อเด่นก็ได้ผูกแขนนะครับ
ผู้ผูกแขนให้ด้วย
พ่อเด่นเดี๋ยวผูกได้พ่อเด่น
ผูกแล้วครับ
ผูกเลยพี่
เมื่อเช้าได้
แม่ขอซองตรงนั้นหน่อย
เมื่อเช้าได้จุดธูปไหมตี 5
น้องตั้งอยู่ไปใกล้ๆทางนู้นเลยจ้ะอย่าไปอีกค่ะ อย่าไปตรงนั้นเลยตั้งอย่าไปใกล้ๆทางนู้นเลย
ใกล้ๆเลย
อย่ามาค่ะแม่อย่ามาทางนี้
นะครับเดี๋ยวให้
อย่ามาตรงนี้เลย
ไปก่อนเลย
ไปใกล้ๆเลย จะได้หมานๆ
ฮะ
ให้หลวงปู่เพิ่นเป่าให้
เออ
เนาะ ช่องไม้น้องตั้งจะได้หมานๆเด้อแล้วก็ช่อง วิถีชีวิตดงสารนะคะ
ครับผม
ชาวบ้านดงสาร แล้วก็ช่อง
ครับ
แมงกะบีฟิล์มกับ MS Studio
ไปใกล้เลยครับพ่อเด่นครับ
ใกล้ๆเลย
หมานๆด้วยจ้ะ
เออใกล้ๆเลยหลวงปู่
ค่ะ
หลวงปู่
ครับ
ถ่ายรูปเอา
ถ่ายรูปเอานะครับ
ถ่ายตั้งใกล้ๆถ่ายรูปคู่กับหลวงปู่
ได้ค่ะ
พ่อเด่นเดี๋ยวมาอีกข้างหลังได้ค่ะเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาหาหลวงปู่ค่ะเดี๋ยวใกล้ๆติดหลวงปู่แล้วก็เด่น
โอเค
1 2 3มองกล้องนะครับ1 2 3
พนมมือ
1 2 3
พี่ไผ่พงศธรก็มา
ใช่ไผ่พงศธรก็มานะคะ แล้วก็มีนักร้องอีกอะไรนะ
ครับ
เยอะแยะเลยชนะหลวงปู่มาร้องเพลงหลวงปู่ฟังอยู่ ไผ่พี่ไผ่พงศธรไงคะ ที่มาร้องเพลงให้หลวงปู่ฟังตอนนั้น
ปู่จะรู้จักไหมเนาะ
อันนี้มาจากไหนบอกหลวงปู่ได้เลยนะคะ
อ๋อ
นี่มาจากบ้านหลวงสารนะปู่เด้อ
ครับ
ลูกมาจากบ้านหลวงสาร
ดงสารครับผม
อันนี้มาจากดงหลวงจากสกลนครค่ะ
ครับสกลนครครับ
สองช่องค่ะ
มากับหลักตั้งไว้
ค่ะ
ครับ
ต่อมาตอนนี้มาร่วมงานน้ำกันนะคะ
เป็นที่งานเดียวกัน ผู้ปกครอง
ได้
เออ
เอากล้องเป่าเลยได้ค่ะ
เหรอเอา
ประเด็น
อนุญาตเด้อปู่เด้อ
หลวงปู่ช่วยเป่าอันขออนุญาตเป่ากล้องให้หน่อยค่ะ จะได้ให้มั่งให้มีให้ร่ำให้รวยค่ะหลวงปู่ มีงานเข้าค่ะ มีงานเข้าเยอะ
เดี๋ยวเอ็มเป็นคิวถัดไปนะคะ แล้วก็แอดมินกับบี้
ค่ะ
เดี๋ยวต่อคิวกันนะทุกคนนะครับ ครับ โอ้ปู่ให้เลขนะครับ เอาสาธุนะครับ สาธุ
เราถ่ายเอา
เอาตามนี้นะ FC นะครับ ขอให้ดวงดีกันทุกคนนะครับ
อันที่เจ้าลืมเอา
เอาเนี่ยเอาไหมครับ
หลวงปู่อนุญาตเป่ากล้องให้ด้วยเด้อค่ะหลวงปู่
ได้สำเร็จสบายละ
เราเลยจะสวย
ฮะครับผม
สบาย สบายลงสบายเรื่องเราจะไปเลย
อะไรไม่ออก
โอ้ยลืมชื่อว่า
สนทนาธรรม
วันนี้ก็วันมาออกเราตัวนี้
ครับ
185 135 153 185 153เด้อ
185 153นะครับ
ว่ามัน
มาแล้วก็โชคดี
ใช่แล้ว FC ในช่องโชคดีด้วยนะครับ
ยืนอยู่
อืม
ถ่ายแล้ว
<laughs>
ปกติท่านไม่ค่อยได้ให้ใช่ไหม
ให้ทุกงวดค่ะ
อ๋อให้ทุกงวดใช่ไหม
อ้าวสาธุสาธุ
ญาติโยมทุกครั้งนี่ก็คือญาติโยมถูกหวยเขาก็มา เหมือนวันก่อนมาจากมุกดาหารเพราะเขาถูกจากท่าน
มุกดาหารด้วย
ใช่มุกดาหารที่เรามากับพี่เด่นวันนั้น
โอเค ครับ
ค่ะ
มารับญาติโยม
กันด้วยหลักขนาดนี้
กันด้วยกันสาธุ
ครับ
ขออนุญาตค่ะหลวงปู่
อืม
หลวงปู่เป่ากล่องเจิมกล่องให้ได้ค่ะ
ยัง
เนี่ยค่ะ เจิมกล่องให้ได้ค่ะ เจิมขากล่องให้ได้ค่ะ ค่ะเป็นสิริมงคลให้นะคะที่ได้
จะได้
จะได้
เอาละครับ ตอนนี้นะครับหลวงปู่ก็เจิมกล้องให้กับนะครับ
ให้เฮงเฮงเฮง
15
อืม
186
จะไปลงบอกด้วยค่ะ
<laughs>
5
ครับ
3เอา
สาธุครับ สาธุครับ
ค่ะแอดมิน
นะ
เข้าอีกนะคะ
ไป
ค่ะพี่
เข้าไปเลยเอนเดอร์
เข้าไปเลย
เข้าไปเลย
โอ้นานๆได้ก็คือ
นานๆนะจะได้ถึง
บ่มีพลาด
แม่น
ครับ
มองใดก็ได้ค่ะหลวงปู่
เขียนให้เลยเออ
อันนี้อีกค่ะหลวงปู่อันนี้อีกช่องหนึ่งค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้ช่องแมงกะบี้
เครื่องหนึ่งค่ะ
เอาเลยเอาเลย
ฟิล์ม
อันนี้
MS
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 ไม่เป็นไรครับผม
มองใดก็ได้ค่ะหลวงปู่
คือถ้าเป็นคนบอกตั้งกล้องเนาะ
เอาขาไว้ก็ได้ค่ะเอาโตก็ได้ค่ะ
ขาก็ได้หลังกล้องก็ได้ได้เหมือนกัน
ตัวที่อ้วนจับก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่า
เลย
ค่ะ
โอ
เฮง้เฮงเฮงอยู่แล้วค่ะถึงจับต้องเฮงเฮงเฮง
จริงๆอยากให้หลังกล้องนะ ติดกล้องไปเลย
ให้ร่ำให้รวยให้ถ่ายภาพไหนก็ให้เป็นล้านเป็น
ยอดวิวเป็นล้านเป็นแสนเลย่นะคะหลวงปู่
ใช เป็นแสนเป็นล้าน
ค่ะต่อไป อันนี้ช่องดังเหมือนกันค่ะ
ครับ
ช่องนี้ช่องใหญ่กว่าหนูค่ะ
แมง
อันนี้สามช่องเลยวันนี้
ค่ะ
แมงกะบี้
มา
ปู่ครับเขียนตรงขาได้เลยครับปู่
เขาแม่งกระบี่
ค่ะ
แม่งกระบี่ก็ตัวใหญ่นะ
สาธุครับ
แมงกะบี้ แมงกะบี้
ค่ะต่อไปเป็นแมงกะบี้นะคะ
สมบูรณ์นะฮะ
แมงกะบี้สมบูรณ์
แมง
อะไรอะไรนะแมงกะบี้สมบูรณ์บอก
ยอดปังๆนะครับปู่ครับ
เออ
ตัวใหญ่นะแมงกะบี้
ร่ำรวยเงินทองครับผม
สมบูรณ์
เออ
ตัวใหญ่ใหญ่ปกติเนี่ย
จะมา
ทำมา
ไม่ค่อย
บัดนี้
ค้าขึ้นครับผม
ได้เจอได้ใหญ่ขนาดไหนแมงกะบี้
ถ้าไปซื้อ
ถ้าเห็นก็โตซ้ำนี่เนาะ
ครับ
แต่ว่าอย่า
นี่แหละคือจะรวย
ถ้าหากว่าเขาถามดูออกนะ
ค่ะ
ครับ
สมบูรณ์นะคะ
เอามาจากไหนหวยนี่
อืม
ถ้าจากอาจารย์สูตรก็จะไปขาย
อืมครับ
เขาเคยถูก
ครับผม
มานานหลายงวดแล้ว
ครับ
สนทนาธรรมได้เด้อค่ะอยากถามอะไร
ครับผม
ไม่ต้องพูด
อ่า
ไม่ต้องพูด
<laughs> พูดแล้ว
ไม่ต้อง
<laughs> เอาแล้ว
ใครเขาก็ขาย
อ่า
ว่ามันถูกเรื่องนี้
ครับ
อ๋อ
ถูกติดต่อกันเป็น10 20 เรื่อง
หนูไม่ค่อยจะถูกหนูจะถูกก็งวดนี้
อืม
เอ๊ะเกิดมาเรื่อง
ที่วันนั้นนะที่เห็นที่เรามาเขาถูกทุกงวดที่แบบที่เขามา
นี่ก็แม่น
อืม
วันนั้นก็
เป็นอะไรวะนี่
วันนั้นเข้ามาแก้บนด้วยค่ะวันนั้นแก้บน
เอามาแก้บนด้วยเนาะ
185 เอาเลย
ใช่ค่ะมาแก้บนด้วย
ครับ
มาขอพรหลวงปู่ก็เหมือนวันนี้ช่องทั้งสามช่องเลยก็เลยมาขอพรหลวงปู่วันนี้
153 เอาเลย
อืมอ่ะโชคดีของพวกเราเนาะ
โชคดีค่ะถือว่าโชคดี
นะครับอ่ะพ่อเด่นนะครับผมอืม
หลวงปู่ก็ใจดีหลวงปู่รดน้ำมนต์ให้เลยเด้อรับน้ำค่ะวันนี้
<laughs> เอาสาธุครับเอารับน้ำมนต์ทุกคน อืม
อย่าไปให้หลวงปู่เคาะหัวให้เลยค่ะ
เอาทุกคนเอา รวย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  รวยเด้อ โอ้ รวยรวยรวยพอแล้ว
สาธุสาธุสาธุครับปู่ครับ
รวยผลแล้ว
ทุกคนถูกรวยแบบ
ครับ
สาธุ
สาธุบัดนี้
รวยผลแล้ว
รักหน่อย
ถ้าหลวงปู่บอกว่ารวยก็คือรวย
ใช่แล้วครับ
ให้รวยให้รวย
ลูกรักจะได้อาบให้เลย
เอาละพ่อเด่นนะฮะเอา
พ่อเด็ดค่ะค่ะ
ลูกรักอาบให้เลย
ขอเอาค่ะประเด็นสิขอยังขอเด้อประเด็นนั้น
<laughs> อ่า
ว่าเนี่ยขึ้นมาเด้อ
ครับผม อืม
ไม่คือเราแล้วนะ
ให้ร่ำรวยแล้ว
ครับ
รวย
ครับผม
<laughs>
รวยครับรวยทั่วหน้าครับผม
วันนี้อิ่มบุญค่ะ
จะลานะครับน้องตั้งนะครับ เอาละสาธุสาธุครับผม
โอ้ยคน โพดแล้วบัดนี้ แสดงว่ารวยหลายหลวงพ่อบอกโพดแล้ว
หาซื้อก่อนเลยเด้อ
หลวงปู่เดินผ่านว่าอันนี้รวยแล้ว
รวยแล้ว
ท่านรู้
เห็นไหมท่านรู้ท่านมองตาเดียวท่านรู้นะ อันนี้ก็เป็น
ท่านด้วยอยู่
อันนี้ก็เป็น
ครับ อ๋อโอเคครับผม
ดังนี่แหละค่ะ
ครับพระเครื่องครับผม
แม่เนาะน้องตั้งก็เนี่ย จะได้ช่องคืนแล้วเดี๋ยวจะพัฒนาช่องต่อ
เป็นสัญญาณบอกว่าเราจะกลับ
ไหลมาเทมา
ครับผม
ทีมงานกันนะพี่น้อง
ใช่แล้ว
แต่ก็ไม่สู้สามัคคี
ครับสามัคคีคือพลัง
ตั้งพยายาม เฮ็ดคือพอเรียนเฮ็ดเบิ่งพอเรียนตัวอย่างการถ่ายคลิปก็
ครับ
ต้องขยันถ่ายเด้
ใช่ต้องขยัน
ถ้าใจ
ต้องขยัน
บ่ได้ตั้งใจ
มันคืองานของเราครับ
มือละคลิปก็ยังดี
แม่นทำ
มันมีการเคลื่อนไหว
วันละคลิปยังน้อยไป
มือละคลิป
ใช่มือละคลิปอย่างน้อย
เก่งก็เอา4คลิป5คลิปไปเลย
ใช่ครับ
ได้รายได้เดือนละ3-4 พันก็ยังดี
แม่นก็เลยซื้อโฆษณาฝากค่าไฟ
เอาละครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวเราพาไปดูโบสถ์ที่นี้
โอเค
ไปดูงานบุญบูรณะโบสถ์สวยหลวงปู่โบสถ์นี่ก็สวยนะคะหลวงปู่โบสถ์เรา โบสถ์ค่ะ โบสถ์หลวงปู่เดินไปชมโบสถ์อยู่วันก่อนไม่ใช่นี่ค่ะ
ไปจะไป
หลวงปู่นี่ค่ะ จะพาทีมงานไปชมโบสถ์ค่ะ โบสถ์ที่กำลังบูรณะอยู่ค่ะหลวงปู่
ขึ้นติดสมก็ได้
แม่
ครับ
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลยเนาะ
ขึ้นไปเลย
ไปเลยด้านด้านนี้
อืม
เอาไปเดี๋ยวเราเข้าขึ้นเลย
ครับ
เอาไปดูข้างในนะ
หลวงปู่คำถาม
ให้ทุกคนด้วยกัน
ได้ได้ค่ะถามเลย
หลวงปู่ค่ะ
พอบทสำเร็จแล้วก็โอ้
ต้องเข้าไปใกล้ๆหลวงปู่
หลวงปู่น่าจะไม่ได้ยินนะ
ไม่ได้บวช
ถามเลยค่ะ
ถามได้ค่ะ
ว่าจะ
ลูกศิษย์ <laughs> เอาแล้ว
จะรุ่งเรือง
พอดี
ให้ถามว่าจะมาร่วมมือสร้างผลงานใหม่นี่จะเจริญรุ่งเรืองไหม
เอาจัดไปครับ จัดไป
ก็ได้ขายที่ดินค่ะ
นู่นเดี๋ยวเขาถามเลยก่อน
เป็นคนมาไง
อ๋อโอเคโอเคได้ครับ
หนู
โอเคเดี๋ยวค่อยเขาถาม
อยากจะเปลี่ยนใจเพราะว่าหนูไม่ได้อยู่กับแกตลอด
ครับ
ก็เลยแบบ ตอนนี้ก็เลยแบบไม่อยาก
อ่ะเอ็มเดอร์ถามหลวงปู่นะครับ
ก็เลยอยากจะขอบารมีหลวงปู่ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนใจบ่แต่พออยากเพิ่น
บ่แม่เปลี่ยนขอบคุณของแม่ก็อยากให้แม่เปลี่ยนใจ
อืม
สำเร็จแน่
ครับสาธุครับ
เดินทางมา
อืม
เอาได้
ครับ
สาธุค่ะ เพราะว่าที่เพิ่นให้เพราะว่าเฮาเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงพ่อแล้วก็เลี้ยงแม่ เพิ่นก็เลยแบบว่าให้เฮา แล้ววันนี้หนูไปพัฒนาที่ไปแปลงป่าเป็นแบบที่ดินงามบัดนี้อ้ายเลยอยากได้
เออ
หนูก็บ่อยากเว้าให้เพิ่นเสียใจหนูก็เลยบ่
ใช่ครับ เทวานอนครับวานอนใกล้ตัวอำเภออะ
หนูบ่อยากเว้านั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าหนูก็หนักใจแหม เฮาลงทุนสมมุติเฮาลงทุนเป็นล้านจังซี่แล้ว
อืม
เขาสิมาฮุบของเฮาเฮาก็แบบ เออ ถ้าสิเว้าก็เป็นอ้ายจังซี่นะย้านแบบ เพิ่นเสียใจนะเขาก็สิว่าเอ้ยของกูเสีย มึงสิว่าเฮ็ดหยังมันก็บ่แม่นนะบ่อยากเว้า
เรื่องสถานที่อยู่เป็นมงคลเรื่องบ่ขายอยู่
แต่ว่าโฉนดน่ะอยู่กับหนูแต่ว่าโฉนดน่ะอยู่กับหนูแต่ยังบ่ทันได้โอนจ้ะแม่ไว้ก่อนไว้ประมาณนั้น
เออเลย
ผ่านให้ละ
อืม ครับ ผ่านสาธุนะครับผม
ผ่านแล้วก็สิได้มาเมือมาหาหลวงปู่อีกเด้อค่ะ
ครับ สาธุครับ
หนูเสียดไปเสียดมาบ่ถืกจักเทื่อ งวดเมื่อกี้ก็ขายไปโตนะ
ครับ
สิแบ่ง
ซื้อ 31 ออก 631 เลขสามโต โอ้ ค่ะ
เอาเลย
ครับ
อย่างรวยเลย รวยเลย
สาธุ
ถ่ายได้นะคะ
ครับ
พี่ไม่ถ่ายคู่หลวงปู่อะมาถึงทั้งที
เดี๋ยวช่วยจับกล้องให้ผมหน่อยได้ไหม ตัวนี้คือกดถ่าย ครับผม
หลวงปู่ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ก็ถ่ายด้วย
ได้ ได้ ได้
เอาเดี่ยวก่อนแล้วเอาคู่
เอาเลย เอา
หลวงปู่ ขออนุญาตค่ะ หลวงปู่มองกล้องหน่อยนะคะ
เออ
อ่ะ อีกอันนึง
โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายคู่ ถ่ายคู่ ถ่ายเดี่ยวหรือถ่ายคู่ ถ่ายเดี่ยวก่อนแล้วคู่ พนมมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรียนขอให้หลวงนึง
ถ่ายเดี่ยวได้นะพี่ แต่นั่งข้างๆ หลวงปู่
ไม่จะเอาเป็นปก
ไม่เป็นไร
เอาเป็นปก
ขอบคุณมาก อ่ะ พ่อเด่นบ้างครับ ถอดหมวกนะครับ พ่อเด่นถอดหมวกแล้ว ครับ สาธุครับผม
อันนี้ดังทั่วประเทศเลยนะคะหลวงปู่
ต่างประเทศ
ต่างประเทศเลยนะคะหลวงปู่
ผมไปแล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ